กราบสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อวันนี้
มาใกล้ๆเนี่ย อ่าวันนี้ไปเลย เออยกทายลวดแป้งยกทายเลย
เห็ดสมัยนะ
นะ
ทอดเห็ด
ทอดเฮ็ดบ่
อืม แม่นบ่ล่ะ
เออ บ่ทายอ้ายเนี่ย ทอดเฮ็ดเข็มอะไรสิตัว
ทอดเห็ดเข็ม ลูกแล้วเอาขึ้นเลยเนาะ
ตื่นเลยแล้ว ให้คิดแล้วบ่เบาเลยเด้อ
เสร็จแล้ว
บักฮุงน้อย น้องแป้ง
หืม
กินเที่ยงเนาะเฮาเนาะ
อืม
วันนี้เราจะทำกับข้าวกินเที่ยงกระทอดหยัง
กับทอด เห็ด
เข็ม
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็ม แล้วก็ต่อไปเราจะตำหมูกรอบ อือ แซ่บปะ เออ ดาดปาก กินแล้วปะ
ปิดแล้ว
ต่อไปเราก็จะตำมังหุงนะครับ
นี่ จะแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง
อืมหมุนเร็วหลายกล่อง
ตำบัก
ใส่ยังไงล่ะ
ซ้ำหน่วยก็ได้แล้วแต่เลย
มันจะเผ็ด
คอ
สามหน่วย ใส่ไข่น้ำบ่ฮื้อตำบัง
สามหน่วยบนนั้นหนึ่งสอง
ใส่ไข่น้ำบ่ฮื้อตำหุ่งนี่
โอ้ยมันบ้า
แอนแต่งอธิบายนะแม่เอาเห็ดหยังอยู่
เฮาเฮ็ดกับข้าวตำบักหุ่ง
กิน
กับทอดเห็ด
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
พ่อแม่
พ่อไปเฮ็ดงานแม่ไปเที่ยว
เที่ยวเกายังเกาะอสมอเนาะ
อืม
ไปเที่ยวอสมอ วันนี้เราอยู่กันสองคน
ไม่เนาะ
พอ อย่าแหลกหลายมันสิเผ็ด ใช่โอ้ยไทย ปลาแดก ผงชูรส
ผงชูรสอีหยังน้ำปลาตัวนั้น
น้ำตาล
ยังเลย
รสดี ตำบักหุ่งใส่รสดีเลยเคยเห็นบ่ สูตรอ้ายฮะ เอาสอนกัน
อืมกลืนน้ำลายแหละ
เอาแสบเนาะ โอ้ยแมงวัน อันนี้คืออย่างว่าบักนาวบ่ เดี๋ยวไอ้บักนาวก่อน บักนาวกับสดๆได้พี่น้องได้ สดๆจากต้นนะจ๊ะ วางเลยก็ได้กับพี่ละ น้ามาทายบาททีนี้
อืมหนาว
น้ำผมมีน้ำแล้วเนาะ ล้นเบิดแล้ว
เก็บ
ตาม
เก็บท้ายหมดเลย
อืม
เป็นยังนะคะนะ ตีนนะ
นี่บ่ มอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ
ซิมเลย เป็นตะเพ็ด
หอมขนาด มาอีหลามาชิมดู เอาเร็ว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 มาชิมเร็วเร็ว ไป
แบบว่าเผ็ด
เฮ็ดบ่อีหลา
เผ็ดมันบอก
เอออู้ มันน่าใช่พี่อีหลากินกับ กินได้ยี่ดอกอีหลาเก่งอยู่
อืม
ได้ทอดไข่ดาวน้ำบ่
ไม่ต้องทอดก็ได้ มีบอกอีกตอนหนึ่งตำบเลย เอาจานจานแล้วแล้วแล้ว
เด้จาน อ่ะอีหลาถือไว้นะ
โอ้เป็นแบบแสบขนาด
เห็ดเข็มมาใส่นี่แล้วเนาะอีหลาเนาะ
เออ คอกองใหญ่แท้
เดี๋ยวไอ้ล้างครกก่อน ไอ้ละถือวางเสนียนเลย
ฉันเนียนใดปะทัน
ได้นะกันแล้วไอ้กวดทำความสะอาด
ฮะ
ง่ายยกไป
เสร็จแล้วเนี่ย
ไอ้แป้ง แป้งแป้งแป้งเป็นคนชูมาอาจิถ่ายรูป แม่
ยกโซ่เลยเหรอ
ยกชูเลย แนมกล้องได้ไหม โอเค ไปได้เวลากินครับไปกินบัดนี้
ให้กล้องหนาให้กล้องหนา กินข้างนอกเหรอ
ข้างในเป็นไรล่ะปะ
ปวดหัวฟัน
เสร็จแล้วพี่น้องเมนูตำมะขู่กับทอดเห็ดเข็ม กินกับน้องแป้งสองคนวันนี้ คลิปนี้ กสิจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อพี่น้อง
เอาก็บ่ได้กินไป
ฝากฝากฝากคลิปแน่
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้แน่เด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ